สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ แถลงข่าวงานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ครั้งที่ สาม ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภัคพัฒน์ สงวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวจินตนา ปิ่นสุภา พาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี นายธวัชสิทธิยานุรักษ์ ประธานหอการค้าเพชรบุรี นายธนกิจวชิรกิติคุณ ประธาน วาย อี ซี เพชรบุรี นายอิทธิกรชำนาญอักษร ประธานเครือข่ายธุรกิจ เอ็ม โอ ซี Big Club จังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันแถลงข่าวจัดงานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ครั้งที่ สาม โดยมีสมาคมธุรกิจโรงแรมไทยภาคตะวันตก หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอชะอำ เทศบาลเมืองชะอำ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ จุดชมวิวชายหาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรี การจัดงานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ครั้งที่ สาม นี้ จังหวัดเพชรบุรีได้รวบรวมอาหารเด่น อาหารทะเลเมนูดังของจังหวัด ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบุรี นำมาออกบูธจำหน่ายอาหารและสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดมากมาย และไม่เพียงแต่อาหารที่อร่อยและมีคุณภาพ ภายในงานยังมีกิจกรรมการสาธิตการทำอาหาร สาธิตงานศิลปะ แข่งขันกินอาหาร รับชมรำวงเพชรบุรีทุกค่ำคืนให้กับนักท่องเที่ยวและผู้เข้าร่วมงาน ได้ศึกษาเรียนรู้และร่วมกิจกรรม ภายในงานมีทั้งซอฟต์พาวเวอร์อาหารศิลปะ วัฒนธรรม และท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีครบจบในที่เดียว เพื่อแสดงให้เห็นว่าจังหวัดเพชรบุรีมีซอฟต์พาวเวอร์ที่บ่งบอกถึงความมีอัตลักษณ์ของจังหวัด สร้างการรับรู้ของผู้คนทั่วไปรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ให้มีชื่อเสียงยิ่งขึ้นต่อไป แล้วพบกันที่งานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ครั้งที่ สาม ที่จัดขึ้นในวันที่ สอง ถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จุดชมวิวชายหาดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นายภัคพัฒน์ สงวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า สำหรับงานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ครั้งที่ สาม เป็นงานที่รวบรวมอาหารเด่นเมนูดัง ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบุรี มาให้นักท่องเที่ยวทุกชาติได้ริมชิมรส ซึ่งเป็นงานที่ดีมากรวบจนครบในที่เดียวซึ่งหาได้ยาก สถานที่จัดงานสะดวกสบายติดริมหาดชะอำ มีห้องพักให้เลือกมากมาย ที่จอดรถสะดวกสบายริมชายหาด ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านที่มาเที่ยว งานเทศกาลอาหารชะอำเพชรบุรี Soft Power and Food Festival ครั้งที่ สาม มาชิมมาลิ้มลองรสชาติอาหารเด่นเมนูดัง ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันอปพรครบ สี่สิบหก ปีค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคาร หนึ่งร้อยสาม ปี โรงเรียนประจวบวิทยาลัย อำเภอเมืองประจวบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนวัฒน์เรืองเดชรักษาราชการแทน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนผู้บังคับการกองบิน ห้า ผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอำเภอ ผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผู้อำนวยการโรงเรียนประจวบวิทยาลัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวแทนสมาชิกอปพรเข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวันอปพร ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกล่าวให้โอวาทและรับคำกล่าวปฏิญาณตนของอปพร หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับชมการสาธิตการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และพบปะให้กำลังใจสมาชิกอปพรซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนภาครัฐ ในภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่นอดทนและเสียสละ อุทิศกำลังกายกำลังใจและนำความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยเหลือสังคม ภายใต้อุดมการณ์เมตตากล้าหาญ โดยไม่หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆทั้งนี้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีศูนย์อปพรและสมาชิกอปพรได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณระดับประเทศจากศูนย์อปพรกลาง ดังนี้ศูนย์อปพรดีเด่น ได้แก่ศูนย์อปพรเทศบาลเมืองหัวหินและสมาชิกอปพรดีเด่นได้แก่ นางสาวพิมพิชาเปลี่ยนระดับอปพรประจำศูนย์อปพรเทศบาลเมืองหัวหิน และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ